สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านชมดอยนะฮะ วันนี้ก็ขี่มาจากกรุงเทพนะระยะทางประมาณ กี่กิโล160 กิโลนะฮะ เข้ามาที่ราชบุรีนะครับเป็นบรรยากาศที่บ้านชมดอยนะครับ ก็กำลังตัดต่อคลิปลง YouTube อยู่นะครับ ช่องต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับทำช่องเกี่ยวกับการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะฮะ วันนี้เราขับเจ้า R15 ขึ้นมาบนดอยแล้วนะ เติมน้ำมันมาทั้งหมด200 บาท 200 บาท เหลืออยู่3 ขีด200 บาทก็เต็มถังเกือบเต็มถังแล้วนะเต็มถังแล้ว ตรงนี้จะเป็นที่ ราชบุรีที่ไหนวะเดี๋ยวก่อนไอ้น้ำตกเก้าโจรมั้งเออใช่ติดน้ำตกเก้าโจรฮะเป็นบ้านเลยฝันบ้านชมดอยนะฮะ กับที่พักหลักร้อยวิวหลักล้านนะฮะนี่นะฮะหลังนี้นะฮะสวยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะครับ วันนี้จะมาถ่ายคร่าวๆก่อนนะยังไม่ถ่ายคลิปเต็มทางช่อง YouTube นะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศบนดอยฮะ บนดอยถ้ายามเย็นมานั่งชมหมอกกันได้นะ ก็ราคาที่พักหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะครับ ตรงนี้เดินเข้ามานะฮะ แล้วเราจะเห็นวิวนะวิวสวยมากเลยนะ นี่นะขึ้นมานะฮะจะมีวิวข้างบนนะ เห็นภูเขาสูงๆเลยนะ ถ่ายเข้ามา นี่จะมีโต๊ะนั่งนะฮะ โต๊ะนั่งกับชมวิว เห็นภูเขาริบๆเลยนะฮะ เห็นภูเขาซ้อนทับซ้อนนู่นนะสูงมากเลย เห็นไหมฮะ วิวสวยนะวิวสวย ต้องชมเย็นๆนะจากกับเช้าๆนะ เช้ากับเย็นน่าจะสวยนะต้องตื่นเช้าๆมาดูมันจะมีหมอกตรงนี้หน่อยนะฮะ เช้าๆสวยมากเลย มีผีเสื้อด้วย น่ารักมากเลยผีเสื้อเกาะไม่ปล่อยเลย <laughs> ผีเสื้อน่ารักมากเลย เดี๋ยวดู ผีเสื้ออะไร <laughs> ตัวดำๆไปละ
แม่เปิดเองไม่เลย
ที่นี่ก็เป็นวิวที่เลยฝันบ้านชมดอยราชบุรีฮะ บริการดีนะฮะ วิวหลักที่พักหลักร้อยวิวหลักล้านนะฮะ วันนี้เรามาโชคดีได้บ้านหลังสุดท้ายพอดีนะหลังนี้นะ หลังนี้800นะครับ โชคดีมากเลยได้หลังนี้ <laughs> เกือบมันเต็มทุกที่นะ
เต็ม
หลังเดียวเลยหลังสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะมีแอร์เดี๋ยวจะไปรีวิวบ้านพักข้างในกันนะครับ นู่นเอามอเตอร์ไซค์จอดตรงนู้นแล้วเจ้า R15 พักก่อนฮะพักร้อน เดี๋ยวเราไปรีวิวข้างในบ้านกันเลยดีกว่านี่ราคา800นั่นมีอะไรบ้าง
สามที่นอน
นี่น่าจะมี3ที่นอนนะฮะ จะมีตู้เย็น แล้วก็จะมีทีวีนะฮะทีวีแอร์ตัวหนึ่ง จะมีน้ำ3ขวด แล้วก็เปิดเข้ามาข้างในจะมี ห้องน้ำนะฮะ โอ้ยห้องน้ำกว้างมากเลย โอ้ห้องน้ำใหญ่นะฮะใหญ่มากเลย นี่นะฮะรีวิวนะฮะรีวิวใครมาเที่ยวมาพักใช้บริการได้นะฮะที่บ้านดอยชมเลยฝันบ้านชมดอยราชบุรีนะฮะสวนผึ้ง กับบรรยากาศนี่ฮะบรรยากาศวิวหลักล้านฮะลมพัด
นี่แต่เชฟมอนบางเขน
โอเคฮะเดี๋ยวจะไปถ่ายตอนเย็นๆแล้วก็วิวรอบเช้าๆนะจะมีไอตรงนู้นเช้าๆมีหมอกลงตรงนู้นนะฮะ ตรงไหนวะ ฮะ ตรงไหน ลงนี่เลย โอ้สูงกันนั่นเนี่ย ซ้ายขวา เดินมาไม่รู้อยู่ตรงไหนเลย มันก็ไกลอยู่นะ กิโล2 กิโลได้นะ ไป ขายของรับเงินเพลินดีวะ <laughs> เห็นนะคะรับเงินเพลินดี เวลารับเงินมันก็สนุก โอ้ยวิวสวยจัง พระอาทิตย์ตกแล้ว เลี้ยวนี่เหรอ มันเดินเล่นตรงนี้สวยวะเนี่ยลงไปเดินเล่นล่าง ฮะมันมืดแล้ว ของกินเอาไปด้วยเหรอ เอาของกินไปด้วยเหรอ นี่นั่งเรื่องนี้ว่ะ พูดริมน้ำเย็นว่ะ ว้าวสวยจัง ถ่ายรูปเล่นดีกว่ามั้ง โอ้สวย วิวดี
แล้วแม่ปิดแบตก็หมดเนี่ย
ปิดดิ นั่นขา
ขายาว
ตรงนี้วิวรอบ เลยฝันบ้านชมดอยนะฮะจะพาไปดูวิวรอบๆจะมีน้ำตกเก้าโจรแล้วก็น้ำตกตรงนู้นมาเล่นกันด้วยนะแต่เรายังไม่ได้ไปเลย
นิดเดียว ตกเอาชั้น
อากาศดีมาทั้งทีจะนอนได้ยังไงเราก็มาชมวิวสิ <laughs> ได้ไหม มาทั้งทีจะมานอนต้องชมวิว โอ้วิวได้ว่ะสวยมากเลย
มดคือลูกชิ้นหนูแล้ว
อากาศเย็นลงแล้วพระอาทิตย์ตกดินละ
มองไม่เห็นแล้ว
เห็นภูเขาสวยมากดูดิซับซ้อนเลย
หมามันส่องดูหนู
ฮะ อะไรเนี่ย อ่าน <laughs> แอบส่องเหรอ
เห็นแต่ลูกตา
<laughs>
แต่ส่อง
จ๊ะเอ๋
ไม่ถ่ายวิดีโอ อุ้ยปลามันตาย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วฮะ ทำอะไร
เล่นน้ำ
กระโดดลงไปเลย
ใจมาก
ถีบลงไปเลย
จะถีบเลยเหรอ
ที่ ตรงนี้เป็นเจ้าแม่ตะเคียนใหญ่ ตะเคียนใหญ่มาขอหวยกันได้นะฮะ อ้าวไม่ขึ้นมาเหรอมาลูก มา ไม่ขึ้นมาไปแล้วไม่รอแล้ว
มันไม่ขึ้นมา
ขึ้นไปชมข้างบนกัน ตรงนี้ก็อยู่บริเวณรอบ บ้านเลยฝันชมดาวนะฮะ ไอ้บ้านดอยบ้านเลยดอยฝันชมดาว สวนผึ้งนะฮะอยู่ติดกันฮะที่ผมพักนะ มาพักนะฮะ ก็เลยแวะมาดูตรงนี้สักหน่อยบริเวณรอบๆสักหน่อย ขึ้นมาจะเห็นภูเขาเยอะมากเลย โอ้สวยว่ะ เฮ้ยดูตาด้วยภูเขารอบเลย
ดูสวยมาก
ภูเขาสวยมากดูดิเห็นภูเขาเย็นซับซ้อน
เดินเที่ยว ปิดแล้วอ่ะดิ
ถึงแล้วครับ เสียงจิ้งหรีดร้อง
แต่กระจัด
จักจั่น มีทานข้าวต้มตอนเช้ากับกาแฟนะฮะ
ใส่
กาแฟ
โอวัลติน
เอาไว้นั่งกินชมดอยนะฮะ
ถ้าใครไม่กินกาแฟก็มีโอวัลติน อันนี้ใส่ชา เฮ้ยอันนี้ อันนั้นคือยาย่าหวาน ค่ะ ตรงโต๊ะไหนก็ได้ค่ะ เอาไหม
น้ำ
อันนี้ของเขา เอาหวานเบาเดี๋ยวใส่ยาหวานให้
เอาธรรมดาพอละ
ใส่ยาหวานอร่อยนะ แต่คนเป็นเบาหวานก็กินได้ เดี๋ยวใส่ให้ดีกว่า
วิธีชงกาแฟนะฮะ
ใช้หญ้าหวาน
มีหญ้าหวานด้วย <laughs> นี่
นี่ค่ะ
หญ้าแมวหรือหญ้าหวาน
หญ้าหวาน
<laughs> หญ้าหวานไม่ใช่หญ้าแมวนะ
ใช้แทนน้ำตาล
ก็ที่นี่จะมีเช้านี้จะมีบริการกาแฟ
นี่กาแฟนี่ก็มี
กาแฟ ก็ข้าวต้ม
อันนี้
ดูข้าวต้มกัน โอ้มีรถด้วย นี่ มอเตอร์ไซค์เก่า <laughs> มีมอเตอร์ไซค์ห้างด้วย เอาไปขี่เล่นได้ปะเนี่ย
เอาไว้นาง
นี่ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย นี่คันนี้ไปขี่เล่นได้เนี่ย รถเล็กๆ
โอ้อันนี้หมด
มีข้าวต้ม นี่ชอบสะสมรถเก่าด้วยนะ
นี่แหละกอริลลา กอริลลาน้อย
นี่ข้าวต้มมาแล้วครับ เต็มชาม <laughs> ใหญ่
นี่ว่า แล้วเราไปอีกทีแล้ว
อ่ะมีมาม่ามาด้วยของแถม <laughs> มาม่านะ
เราไปนั่งฝั่งโน้นเดี๋ยวตักให้ อ่ะถอดหน้ากากได้ อันนี้กาแฟเธอ
นี่ไปดูถ่ายที่พักก่อน ข้างหลังเป็นเขาวิวสวยมากเลย นี่นะที่ติดต่อนะ 0882 ติดต่อมาพักกันได้นะฮะ วิวสวยนะ ก็เป็นเขาด้วยนั่งชมดอยได้ โอเค กินก่อนนะครับ
กาแฟก็มีข้าวต้มก็มีข้าวต้มโก
โอเค กิน
เอาพริกเปล่า ไม่เดี๋ยวหนูใส่ให้ หอมเจียว ตาบวมมานอน หรืออ้วนขึ้น
กินก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่